สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องเออมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนายช่างไฟฟ้ากันนะคะ รหัสสายงาน สี่เจ็ดศูนย์หก
ครับผม
เป็นเอกสารของกพเนอะที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเหมือนเอ่อ guideline สำหรับสายงานช่างไฟฟ้าในราชการเลยครับ
ค่ะ เราจะมาลองดูกันว่าแต่ละระดับตั้งแต่ปฏิบัติงานชำนาญงานไปจนถึงอาวุโสเนี่ยเขาคาดหวังอะไรต่างกันยังไงบ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนการเติบโตในสายอาชีพนี้จริง
งั้นเราเริ่มจากภาพรวมก่อนเลยไหมคะ งานหลักๆของนายช่างไฟฟ้าไม่ว่าจะระดับไหนคืออะไรบ้างคะ
ๆ หลักๆ เลยก็คือหนีไม่พ้นงานเทคนิคด้านไฟฟ้าครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นตรวจทดสอบ ซ่อม ประกอบ ดัดแปลง ติดตั้งบำรุงรักษาพวกเครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีเรื่องเอ่อคำนวณประมาณราคา
อ๋อ มีเรื่องเอกสารด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ดูแลพวกเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานเสมอด้วย
แสดงว่าต้องรอบด้านเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูจุดเริ่มต้นกันค่ะ ระดับแรกเลย ระดับปฏิบัติงาน
ครับ
อันนี้คือเหมือนเป็นน้องใหม่เลยบทบาทเขาเป็นยังไงคะ
ระดับปฏิบัติงานนี้คือเหมือนเป็นช่วงเอ่อสร้างพื้นฐานครับ เน้นทำตามแนวทางทำตามขั้นตอนแบบแผนที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
คือจะมีคนคอยกำกับดูแล แนะนำตรวจสอบอยู่ตลอด
อ๋อ ยังต้องมีพี่เลี้ยงว่างั้นเหอะ
ประมาณนั้นเลยครับ งานหลักๆ ก็ลงมือทำจริงเลย สำรวจ เขียนแบบ ติดตั้ง ซ่อมระบบไฟฟ้าพื้นฐาน สื่อสารสารสนเทศง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลเครื่องมือจัดเก็บข้อมูลเบื้องต้น
ใช่ค่ะ เรียนรู้งานไปก่อน สั่งสมประสบการณ์ให้แน่น
พอฐานแน่นแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นระดับชำนาญงาน อันนี้เห็นว่าต้องมีประสบการณ์จากระดับปฏิบัติงานมาอย่างน้อย หก ปีเลย
ๆ ใช่ค่ะ หก ปีหรือตามเกณฑ์อื่นที่กพกำหนดนะ
ครับ
ความรับผิดชอบมันต่างจากเดิมเยอะไหมคะ
ต่างเยอะเลยครับ จุดสำคัญคือไม่ใช่แค่ทำตามแล้ว แต่ต้องเริ่มแก้ปัญหาที่มันเอ่อซับซ้อนยุ่งยากขึ้นได้ด้วยตัวเอง
อืม
แล้วก็ต้องเริ่มถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นได้ละ อาจจะเป็นหัวหน้างานเล็กๆ หรือเป็นคนที่ต้องคอยกำกับตรวจสอบวางแผนงานที่มันเอ่อต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากขึ้น
โห หก ปีนี่คือเวลาที่เขาคาดหวังให้เราพัฒนาเรื่องการวิเคราะห์แก้ปัญหาที่ยากขึ้นได้แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่แค่ทำเป็น แต่ต้องเข้าใจและแก้ปัญหาเป็นด้วย
แล้วพอผ่านชำนาญงานไปอีกอย่างน้อย สี่ ปีก็จะถึงระดับสูงสุดคืออาวุโส อันนี้คือสุดยอดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ระดับอาวุโสนี่คือ ต้องใช้ทั้งความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ ความชำนาญแบบว่าสูงมากๆ
ค่ะ
เน้นแก้ปัญหาที่มันยุ่งยากมากเป็นพิเศษเลย คือไม่ใช่แค่ปัญหาหน้างานแล้ว
ต้องมองภาพใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ ต้องวางแผน ติดตาม ประเมินผล ทำวิเคราะห์ วิจัย เพื่อพัฒนางานด้านช่างไฟฟ้าในภาพรวมของหน่วยงานเลย
เหมือนเป็นที่ปรึกษาหลักขององค์กรด้านนี้เลย
ถูกต้องครับ เป็นที่ปรึกษา เป็นคนถ่ายทอดความรู้หลักๆ ให้ทั้งคนใน คนนอกองค์กรเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าเส้นทางนี้ต้องพัฒนาตัวเองตลอดจริง ๆ แล้วถ้าจะเข้ามาในสายงานนี้ต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นเรื่องวุฒิการศึกษายังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือต้องมีวุฒิ ปวช หรือ ปวท หรือ ปวส ครับ ในสาขาที่เกี่ยวข้องโดยตรง
เช่น ไฟฟ้ากำลัง อิเล็กทรอนิกส์
ครับ พวกนั้นเลย หรือเทคโนโลยีโทรคมนาคม คอมพิวเตอร์ หรือสาขาอื่น ๆ ที่กพรับรองว่าตรงกับงาน
ค่ะ นอกจากวุฒิแล้วความรู้ความสามารถอื่น ๆ ที่ต้องมีล่ะคะ
ก็แน่นอนต้องมีความรู้เทคนิคแน่น ๆ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ กฎหมายระเบียบต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
แต่ก็มีความรู้อื่น ๆ ด้วยนะ อย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการความรู้
อ๋อ มีเรื่องพวกนี้ด้วย
ครับ แล้วก็ทักษะที่จำเป็นมาก ๆ ในยุคนี้ เช่น ใช้คอมพิวเตอร์ การประสานงาน การจัดการข้อมูลทุกนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย
แล้วที่เห็นในเอกสารเขาพูดถึงสมรรถนะหรือ competencies ด้วย อันนี้มันคืออะไรคะ ทำไมถึงสำคัญ
สมรรถนะนี่สำคัญมากครับ มันคือคุณสมบัติเชิงพฤติกรรมที่เราคาดหวัง
อ๋อ ไม่ใช่แค่ความรู้แต่เป็นพฤติกรรม
ใช่ครับ คือเก่งงานอย่างเดียวไม่พอต้องมีพฤติกรรมที่เหมาะสมด้วย ทั้งในฐานะข้าราชการ แล้วก็ในสายงานช่างไฟฟ้าเอง
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีสมรรถนะหลักที่ทุกคนต้องมี เช่น มุ่งผลสัมฤทธิ์ บริการที่ดี ทำงานเป็นทีม มีคุณธรรมจริยธรรม
อืม ค่ะ
แล้วก็มีสมรรถนะประจำสายงานที่เน้นเฉพาะทางของช่างไฟฟ้าเลย เช่น ต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาก
อันนี้สำคัญมาก
ๆ ครับ แล้วก็ต้องยึดมั่นในหลักเกณฑ์ มีความละเอียดรอบคอบ เพราะงานไฟฟ้ามันผิดพลาดเยอะไม่ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือมองครบเลยทั้งเก่งงาน เก่งคน แล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมด้วย สรุปแล้วเส้นทางนายช่างไฟฟ้าในระบบราชการนี้คือ มีขั้นมีตอนชัดเจน จากทำตามคำสั่ง ไปสู่การคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาซับซ้อน จนเป็นผู้นำทางความคิด
ถูกต้องครับ แล้วหัวใจสำคัญตลอดเส้นทางนี้ นอกจากเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย การเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะเทคโนโลยีมันไปเร็ว
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ คือ จริยธรรมในการทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมจริง
วันนี้ได้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนจะจบกันไปมีคำถามทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก มี เอ ไอ มีระบบอัตโนมัติเข้ามา
ๆ ครับ
คิดว่าทักษะหรือความสามารถใหม่อะไรบ้าง ที่นายช่างไฟฟ้าในอนาคตอาจจะต้องมีเพิ่ม เพื่อให้ยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบโจทย์โลกที่เปลี่ยนไป
โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ น่าคิดต่อจริง ๆ ว่าอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ทักษะอะไรจะจำเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกบ้างนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ ต้องขอบคุณมากนะคะวันนี้